ในยสัน nah in ั here, ้นเน่ยนะกูเาเคเปนสัเกษเอตโปรแกรมเคพลาสนายะยตัวธนาคารเกษิกรไทยนายะเป้จะจงเรื่องเสลกุศลนะเจ้หยนกามุีนอมายา่ีเตาสต้องเสียอ๋อชิเมื่อเอทีเอ็มเรายิเตานะมั่วเรายิ่งออเตายานะย่างออเห็นาจะฝึกจ้องเฉลีเนเรื่องทีอทีเอ็มเตาเลยนะเจก็หลดตลอดจะก็จูอนุญาตจะนอหัวยะ นึ่งมอตัวอย่างก็อนุญาตทนทอมมงในที่ดีว่าฮอลอเตนะันอนนี้ถ้าต่อโลเชมูลิจานทะนยามี่เนตัวนหลก,นะก็ปูมเชนี่ตขอที่ต้นสีนะ้นอนนีก็อนุญาตเนเข้าถึงตำหน่งในะใจรู้เนื้ออนุญาตมาาต้วนนนีตน้นตน่าจ นี่จะห้ยอก็ยูชินจะ thấy เลยเหรอในมีการนี่ยยูเแยตข้ามถึงเน็ตต่อไปนี่ยเนี่ยถึงเน็ตต่อไปยังเห็นไดยนะมนี่ตัวนอนท่นเนี่ยจะกันแจ้งเตือนนะเจนี่แค่ให้เตียอยู่เต้าเป๋าโทรศัพท์แล้ว่ะเต้าลบแอปพลิเคชันต่อเลยอยู่เน่ยออโดยิชอนสีนรงเนี่ยจะอยู่ยกเลิกเจนี่ปิดแอพซยจะเน็ตต่อไปนะเจนี่ตัวนี้นอนะเนี่ยคนได้ทำการเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์เนี่ลบแอปพลิเคชัน แล้วลงใหม่นะนี่ยเากดต่อไปในเฉนต่อไปนันะาช้วีเราจะอยู่เนยกเลิกนะชีขาจะยอ่ชูเนี่ยตอไปนะมีแตอยู่โมดุเฉาหล่อหเลยจะอยู่เนีโดยมูยในที่หลีมูแลาวนียะนอนึ่งต่วจะน้แต่กันจ้งแต่จะพบกันเปลี่ยนแปลงนะเนจะนืก็อยู่ขานนู้นจะนี้ก็อยู่เฉมเลขบัญชีระยะบัตรที่อยู่ในบริการนะย อยู่เคยโอเจเนียจูมัดตากลิโนลนะ่ยังจะมีนยกาหาการเทนี่ย่อไอ้เจนิชาวหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนท่าเขาเนี้ยเทลย่อไอ้ชาวหนังสือเดินทางนัแะหมายเลขหนังสือเดินทางท่าเขาเจนี่มายเลขเนียเนียตกลงหมู่เจนึงยึดต่อมือต่อเอ้ชาวอยู่ตุลาหัสผ่านเอเอทีเอมได้ยังยี่ข้อข้อน้อยย่อเตียอยู่มั้งหนึ่งลงลิโนหลนั่งเจนีิจีตานี่ยก็เนี่ยถอนเนี่ยเต้นอะไรยัง